เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูยังเฉิดฉายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆ
อันนี้สำหรับมา รอเด็กนักเรียนนะครับผม
โอ้โอ เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับก็อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆ โอ้โอ แค่เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านที่ปากของก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองผ่านเราก็เหมือนเธอนั้นเชิญชวนหัวใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่นั้นถูกใจหนูว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเดี๋ยวลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าภาพปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสดเธอยืนอยู่ก็ยังจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียว
อันนี้เป็นการอัดวิดีโอนะครับ
ครับก็อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆ โอ้โอ้
ระหว่างรอนักเรียนนะครับผม
แค่เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านที่ปากของก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองเราก็เหมือนเธอนั้นเชิญชวนหัวใจเอ้
เดี๋ยวขออนุญาตอัด
ย ก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ
เสียง อัดวิดีโอก่อนนะครับสักครู่นะครับ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่นั้นถูกใจหนูว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะวาย สายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าภาพปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่
อันนี้เรื่องเซตนะครับม .4 โรงเรียนหนองเปียงวิทยานะครับเราจะเรียนกันประมาณ9 โมงนะครับหรือ 9 นาฬิกาถึง
ไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
10 นาฬิกานะครับเป็นเวลา1 ชั่วโมงเต็มนะครับ
ลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะ
ของนักเรียนชั้นม .1 ทับ ม .4/1 นะฮะแล้วก็ม .4/2 ครับผม
ตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอก
นะครับเรื่องที่เรียนก็ผ่านมาแล้วเนาะนะครับเราจะขึ้นเรื่อง
ชนอีกทีชนอีกทีเพราะ
เซตจำกัดและเซตอนันต์ครับ ระหว่างรอนะครับระหว่างรอนักเรียน นะครับ นักเรียนกันมานะครับมาแล้วมาแล้ว ขออนุญาตสอนอัดวิดีโอกันนะครับผม สวัสดีครับนักเรียน <coughs> วันนี้คุณครูธงชัยจะมาสอนเรื่อง การเขียนเซตจำกัดนะครับเซตจำกัดเซตอนันต์นะครับนะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเซต จำกัดคืออะไรนะครับเนี่ยสิ่งที่เราต้องเรียนนะมีเซต สักครู่นะครับ เซตจำกัดครับ เซตอนันต์ครับ เซตว่างครับ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมด3เซตนะครับเซตจำกัดเซตอนันต์เซตว่างนะครับเรามาดูนิยามของคำว่าเซตจำกัดครับเซตจำกัดคืออะไรคือเซตที่มีจำนวนสมาชิก เท่ากับ0ครับหรือเซตที่ มีสมาชิกเท่ากับจำนวนเต็มใดๆครับจำนวนเต็มใดๆหมายความว่าไง มาดูตัวอย่างครับผม เซต A มีสมาชิกคือ 1 2 3 4 5 ครับ จะพบว่า A เนี่ยมีสมาชิกกี่ตัวครับ มี 5 ตัวใช่ไหมครับนี่ก็เรียกเซตจำกัดครับ ดังนั้น A เป็นเซตจำกัดนะ ต่อไปครับดู B ครับ B นะเป็นแบบบอกเงื่อนไขนะ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ครับ จะพบว่า B มีสมาชิกไหมครับ จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 มีไหมครับให้นักเรียน คิดถึงเส้นจำนวนเป็นหลักนะครับจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 มีไหมครับ มีไหมไม่มีครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ <coughs> เซตนี้เป็นเซต จำกัดครับ เพราะมีสมาชิกคือ 0ครับนะครับ นักเรียน นะ ต่อไปครับนี่คือเซตจำกัดนะ ต่อไปตัวอย่างที่ 3 ครับ เซต C เซต C มีสมาชิกคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปจนถึง 20 ครับ จะพบว่าเซต C มีสมาชิกกี่ตัวครับ 20 ตัวครับ ดังนั้น C เซต C เป็นเซตจำกัดไหมครับ เป็นไหมครับ เป็นครับ สรุปได้ว่าเซตจำกัดคืออะไรครับ เซตจำกัดก็คือ เซตที่สามารถรู้ได้ว่า สมาชิกในแต่ละเซตมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าเซตจำกัดครับผม ต่อไปครับดูเซตอนันต์บ้าง เซตอนันต์คืออะไร เซตอนันต์คือเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัดครับ หมายความว่าไงคือเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัด ก็คือ เมื่อกี้นี้เซตจำกัดคือจำนวนที่เราสามารถรู้จำนวนสมาชิกได้ใช่ไหมครับว่ามีสมาชิกเท่าไหร่ แต่เซตอนันต์ครับ จะเป็นเซตที่ ไม่สามารถนับจำนวนสมาชิกได้นั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างครับ ให้ A มีสมาชิกกันต่อไปนี้ครับ A คือ A มีสมาชิกเป็น 1 2 3 แล้วก็จุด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 หมายความว่าไงครับ หมายความว่ายังคงมีสมาชิก ลำดับที่ 4 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ให้นักเรียนมองถึงเส้นจำนวนเป็นหลักครับนะเซต A นะมีสมาชิกเป็น 1 2 3 นะครับ 4 ไปเรื่อยๆเลยตามหัวลูกศรครับต้องเรียนตามหัวลูกศรเลยไปเรื่อยๆเลย แสดงว่าเซต A เป็นเซตจำกัด หรือเซตอนันต์ ถ้าไปเรื่อยๆเป็นเซตอนันต์ครับก็คือไม่สามารถหาจำนวนสมาชิก ตัวสุดท้ายได้ นี่เซต A ก็คือเซต อะไรครับเซตอนันต์นั่นเองนะครับโอเคนะเซตจำกัดเรียบร้อยเซตอนันต์เรียบร้อย ต่อไปมาดูเซตว่างครับ เซตว่างคืออะไรคือเซตที่ไม่มีสมาชิกเลย หมายความว่าไงไม่มีสมาชิกเลย ก็คือ ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกในเซตนั้นได้ไม่ว่าจะบอก แบบเป็นเซตจำกัดหรือแบบบอก เป็นเซตอนันต์ก็คือไม่มีสมาชิกนั่นเองนะครับไม่สามารถบอกได้ว่าเซตเหล่านั้นมีสมาชิกอะไรบ้างนะครับ เขาจะเขียนสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ครับนั่นก็คือปีกกา อะไรครับปีกกาใหญ่2อันนะครับปีกกาใหญ่ นะซ้ายขวานะครับเขาเรียกปีกกาใหญ่เนาะ แล้วก็หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือเขียนแบบเซตว่างครับคือกลมๆแล้วขีดครับนะดูให้ดีนะแบบนี้นะครับดูให้ดีนี่ ขยายนิดนึงนะครับครูอาจจะเขียนไม่สวยนะเพราะว่าครูใช้ปากกา iPad เขียนนะครับมันเลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ มาดูตัวอย่างครับ เซต A มีสมาชิกคืออะไรครับ เซต A แทนเซตที่มีจำนวนสมาชิกคือ ตัวเนี้ยตัวที่ลบนิดนึงนะครับเกะกะ เซต A แทนเซตของคนที่มีร้อยขาครับ นักเรียนเคยเห็น คน ที่มีร้อยขาไหมครับ มีไหมเอ่ย มีไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น เซตนี้เลยเป็นเซต ว่างครับนะเป็นเซตว่างเพราะนั้นเราไม่สามารถรู้ได้ว่า เราไม่เคยเห็นพูดง่ายๆเราไม่เคยเห็นใครมีร้อยขาครับนอกจากตะขาบนะครับ แต่ข้อนี้มันเขียนว่าอะไร ต้องการทราบว่าอะไรฮะ A เขียนให้นักเรียนเขียน A แทนคนที่มีร้อยขานักเรียนสามารถหาได้ไหมไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเขียน แบบนี้ครับเซตว่างครับหรือ เขียนในลักษณะแบบนี้ครับ เซตว่างนะหรือแบบนี้ครับ A U แบบนี้ครับขีดเขียนแบบนี้นะถ้าไม่มีสมาชิกนะครับหรือเซตว่างเองนะครับ เข้าใจเนาะ นะครับต่อไป นะครับ ดู B บ้างครับดู B บ้างครับตัวอย่างนะอันนี้ตัวอย่าง B มีสมาชิกโดยที่ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม บวกนะครับอยู่ระหว่าง0กับ1มีไหมครับ สมาชิกจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่าง0กับ1นะครับ จำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่าง0กับ1มีไหมครับทีนี้ จำนวนสมาชิกที่อยู่ระหว่าง0กับ1ครับที่เป็นจำนวนเต็มมีไหมครับจำนวนเต็มบวก มีไหม ไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้น เซต B ก็เลยกลายเป็นเซตว่างครับนะ เซต B เลยกลายเป็นเซตว่างสามารถเขียน ดังต่อไปนี้ครับ นะเซตว่าง หรือนะหรือ แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับนี่คือสัญลักษณ์ของการเป็นเซตว่างครับวันนี้เราเรียนทั้งหมด3เซตเนาะ <coughs> เรามาดูตัวอย่างครับ เซตที่ กำหนดต่อไปนี้ครับนักเรียนจงบอกทีครับว่าข้อใดเป็นเซตจำกัด ข้อใดเป็นเซตอนันต์ครับ ดูดีนะ ข้อ1ครับ A เป็นเซต อะไรครับผม เป็นเซตอะไรครับสมาชิกตรงนี้เป็นเซตอะไรสัญลักษณ์นี้คือเซตว่างครับต่อไป B ครับดู B บ้างเซต B เซต B เป็นเซตของจักริน เซตจำกัดหรือเซตว่าง มีสมาชิกไหมสมาชิกคือจักรินครับผมเพราะนั้นข้อนี้เป็นเซตจำกัดครับเป็นเซตจำกัดนะครับแป๊บนึง นะครับต่อไปข้อ C ครับเซตจำกัดเซตว่าง เซตจำกัดครับ D ไปไวนะ D เป็นเซตจำกัดเซตว่างครับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง อะไรครับมองให้เป็นเซตจำนวนครับ0ถึง3ครับ มีขอบเขตไหม มีขอบเขตไหมครับสิ้นสุดมีไหม เริ่มต้นที่0สิ้นสุดที่3แสดงว่าเป็นเซตที่มีขอบเขตครับแสดงว่าข้อนี้เป็นเซต จำกัดครับเซตจำกัดนะ ต่อไปข้อ เซต E ครับเซต E นักเรียนจำไว้เลยถ้ามีลูกน้ำแบบนี้ครับทางซ้ายทางขวาบอกได้เลยว่าเป็นเซต อนันต์ครับเทคนิคเนี่ยเทคนิคการมองเนาะต่อไป F ครับเซต F อ่านเงื่อนไขนิดนึง x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มและ x น้อยกว่า -3 มองออกไหมถ้ามองไม่ออกให้นักเรียนวาดเส้นจำนวนครับ เส้นจำนวน เดี๋ยวหัวลูกศรไม่สวยปึ๊บนะครับ นักเรียนวาดเส้นจำนวนนิดนึงนะครับ เซตที่น้อยกว่า x น้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่า -3 เราเอา -3 ตั้งน้อยกว่า -3 ไปไหน จำนวนเต็มลบไปทางซ้ายหรือขวาไปอย่างนี้เนาะไปทางซ้ายนะ นะครับเอา3ไหมเอา -3 ไหมเอา -3 ไหมไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเนาะถ้าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น กลมๆครับกลมๆเดี๋ยววาดให้กลมๆนะแวบ ทีนี้ไปเรื่อยๆเลยครับไปนี้ครับปุ๊บ ไปทางซ้ายมือเราครับ ไปทางซ้ายมือเราแสดงว่าข้อนี้เป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ เซตอนันต์ครับข้อนี้เป็นเซตอนันต์ต่อไป อ้าวกูมีเฉลยนี่นะ <laughs> เฉลยอยู่ข้างล่าง G ครับ G เป็นเซตอะไร ไม่ต้องดูเฉลยนะลอง ไม่ต้องดูเฉลยนะครับดูที่ครูสอนนะเดี๋ยวค่อยไปเช็คตอนเฉลยเอา G ครับ G มีขอบเขตไหม มีไหมครับถ้ามีก็คือเป็นเซตจำกัดครับเนี่ยมีเซตจำกัดนะครับ มีสมาชิกกี่ตัว จำนวนคู่ตั้งแต่1ถึง100ครับก็คือมี50ตัวครับผมนะครับ โอเค นี่คือตัวอย่าง ของแบบฝึกหัดนะครับ ตัวอย่างข้อนี้ครับให้นักเรียนไปทำการบ้านเนาะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมครับ มาเดี๋ยวครูแคปหน้าจอไปให้นะครับแบบฝึกหัดเนาะให้นักเรียนดูว่าข้อนี้เป็นเซตอนันต์และเซต จำกัดนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ข้อนี้เป็นเซตที่ เป็นเซตที่แบบบอกเงื่อนไขนะครับให้นักเรียนติ๊กว่าเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดดีกว่านะครับอัดวิดีโอไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวครูจะทำแบบหัดได้เลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้เนาะ นะครับ ไว้เจอกัน พรุ่งนี้แล้วกันนะครับเจอกันครับหน้านะครับวันนี้ก็ขอจบ การไลฟ์ สดนะครับเพียงแค่นี้นะครับ ครูอาจจะเป็นคอลูกทุ่งนิดนึงนะครับนะครับไว้เจอกัน ในคลิปต่อไปครับผม ก็วันนี้ก็ขอ หยุดพักผ่อนเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับผมขอบคุณครับ